ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีลูกๆทุกคนนะครับ ก็อีกไม่กี่อาทิตย์แล้วเนาะที่เราจะได้ หยุดเรียนกัน นะหยุดเรียนออนไลน์กันนะครับนักเรียนครับ แต่อย่างไรก็ตามนะอาทิตย์นี้ นักเรียนชั้นป .6 ทุกคนก็ยัง ได้มาพบกับคุณครูเอกวิทย์อีกนะครับ สักครั้งหนึ่งครั้งต่อไปก็น่าจะเป็นการสอบเนาะง่ายๆนักเรียนง่ายๆนะครับเป็นข้อสอบ ที่พวกเราน่าจะทำได้ทุกคนนะครับ วันนี้ยังตกค้างกันอยู่กับคราวที่ผ่านมานะนักเรียนครับ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าของภาคกลางเขานะ ก็จะมีขลุ่ยนะขลุ่ย เป็นประเภทที่ ทำ จากไม้ก็มีทุกวันนี้ทำด้วยพลาสติกก็มีนะครับ ขลุ่ยก็ทำด้วยไม้ปล้องยาวๆนะด้านหน้าจะเจาะรูเรียงเป็นแถว7รูนะครับ สำหรับนิ้วเปิดปิดเสียงนะ ก็จะเป็นนิ้วข้างที่ ด้านซ้ายนี่ส่วนมากจะด้านซ้ายจะอยู่ข้างบนนะด้านขวาจะอยู่ข้างล่างนะครับ นะบางคนก็แล้วแต่ถนัดนะครับแต่ส่วนมากแล้วก็จะ มือซ้ายจะอยู่ข้างบนมือขวาจะอยู่ข้างล่างนะครับขลุ่ยเป็นเครื่องดนตรีที่ไม่มีลิ้นนะครับ ขลุ่ยเนี่ยเขาจะมี รูทั้งหมดจริงๆนะครับ รวมทั้งหมดเลยเนี่ยมี14รูนะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมีทั้งรูค้ำรูเป่ารูร้อยนะครับ รูเสียง เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เขามี3ชนิดด้วยกัน นะขลุ่ยนี่ ส่วนรูปร่างของขลุ่ยนั้นถ้าครูอาจจะอธิบายทีหลังแล้วกันเนาะเรามารู้จักขลุ่ยกันก่อนขลุ่ยตัวแรกที่อยากจะรู้จักคือขลุ่ยที่มีขนาดใหญ่มากเลยเขาเรียกว่าขลุ่ยอู้นะครับนี่ ในรูปเนี่ยมันจะดูเท่ากันนะแต่จริงๆแล้วขลุ่ยอู้นี่จะใหญ่มาก ยาวประมาณ60เซนติเมตรครับกว้างประมาณ 4-5 เซนติเมตร ขลุ่ยเบงอเนี่ยขลุ่ยเบงอมีขนาดกลางนี่เราเห็นบ่อยนะครับ เดี๋ยวจะเห็นบ่อยมาก บางครั้งก็ทำด้วยพลาสติก ท่อ PVC ประมาณนี้ เขาบอกว่ามีความยาวประมาณ 45-46 เซนติเมตรนะครับกว้างประมาณ4เซนติเมตรแน่ เพราะฉะนั้นเสียงจะเพราะมากขลุ่ยเพียงอนะ ต่อไปครับขลุ่ยลิบนะขลุ่ยลิบเนี่ยมีขนาดเล็กนะยาวประมาณ 3-6 เซนติเมตรกว้างประมาณ2เซนติเมตรนะครับเสียงก็จะแหลมสุดเลยเนี่ยเล็กแหลมสูงนะครับ บทบาทหน้าที่ของขลุ่ยนะครับก็ทำหน้าที่ดำเนินทำนองสอดแทรก ทำนองให้เกิดความไพเราะ ในบทเพลงทั้งเสียงสูงเสียงต่ำก็สามารถบรรเลงได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือ ที่เราตกค้างกันไว้กับเครื่องดนตรี พื้นบ้านทางภาคกลางประเภทเครื่องเป่าก็คือขลุ่ยนะครับมีขลุ่ยอู้ขลุ่ยเพียงอและขลุ่ยลิบ เรามาฟังกันดูซิว่าเสียงขลุ่ยแต่ละอย่างแต่ละอันนี้มันเป็นเสียงอย่างไรกันบ้างนะครับนี่คือขลุ่ยอู้นักเรียน เสียงขลุ่ยอู้นะครับต่อไปครับ ขลุ่ยเพียงอกับขลุ่ยลิบเป่าคู่กันเลยนี่ขลุ่ยลิบอยู่นี่นี่ อันนี้คือขลุ่ยอู้นะครับ นี่ขลุ่ยเพียงอโทษนะ อันนี้ขลุ่ยลิบ นักเรียนจะสังเกตเสียงนะครับขลุ่ยลิบในเสียงจะแหลมสูงส่วนขลุ่ยเพียงอก็จะเสียงเพราะนุ่มนวลนะครับ ขลุ่ย เพียงอแล้วก็ขลุ่ยลิบนะครับ ต่อไปครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องดนตรีภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างนะครับภาคอีสานนะ เครื่องดนตรีพื้นบ้านทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือประเภทเครื่องดีดก่อนเลยครับเขาก็จะมีดีดสีตีเป่าเหมือนกันนะครับแต่ว่า เราใช้แบบดูเครื่องแบบเนินทำนองกันก่อนเนาะ อันแรกเลยที่อยากให้เรียนรู้จักก็คือพิณ พิณบางครั้งชาวอีสานก็เรียกว่าซุงนะซุง หรือเต่งนะครับนะ ได้สองอย่างครับพิณซุงหรือเต่งโอ้เรียกได้ทั้งหมดเลยนะครับเขาบอกว่าตัวของมันเนี่ยทำมาจากไม้ขนุนนะ คล้ายๆกับจะเข้นะครับขนุนก็ทำมาจากจะเข้เหมือนกันนะ เป็นไม้ที่ ไม่ใช่ขนุนทำมาจากจะเข้นะครับจะเข้ก็ทำมาจากไม้ขนุนขอโทษนักเรียนครับ บอกว่าไม้ขนุนเนี่ยถ้าทำพวกเครื่องดีดเนี่ยเสียงจะเพราะมากเลยนะครับ หย่องของพิณนะหย่องของพิณจะอยู่ตรงนี้นะครับ หย่องของพิณทำจากไม้ไผ่ เหลาตกแต่งให้โค้งพอที่จะพาดสายให้ห่างจาก ระดับคอของเขานะครับระดับคอของเขา เพื่อพอที่จะกดได้ ก็จะมีลูกบิดนะลูกบิดซึ่งสายที่จะ ทำจาก ไม้เนื้อแข็งก็มีนะครับเวลาขึ้นสายเนี่ยก็จะทำจากไม้เนื้อแข็งทุกวันนี้ก็อาจจะใช้ลูกบิดกีตาร์มาแทนนักเรียนครับนะครับ สายพิณเป็นเส้นลวดนะบรรเลงใช้วัสดุเป็นแผ่นบางๆในการดีดนะครับบางครั้งก็ใช้ปิกกีตาร์ดีดแทนก็ได้นะครับ บทบาทของเขา พิณใช้บรรเลงดีดประสานหรือ ผสมวงดนตรีอื่นๆได้เยอะแยะเลยนะครับนี่วงโปงลางเราเคยเห็นกันบ่อยเหลือเกินนะครับ ใช้ประกอบในการแสดงลำเพลินได้เลยนะ เรามาฟังเสียงพิณกันดูนะครับ ได้ยินและได้บรรยากาศบ้านเฮา <laughs> เสียงอีสานบ้านเฮาเลยทีเดียวนะครับเสียงพิณ ต่อไปครับอยากให้นักเรียนได้รู้จักกับเครื่องสีของเขาบ้างนะเครื่องสีที่ทางภาคอีสาน เรามีนะครับจริงๆสุรินทร์เราก็มีนะมีซอกันตรึมแต่อันนี้นี่อยากให้รู้จักนะครับนี่คือซอบั้งนะซอบั้งนะครับ ซอบั้งเนี่ยเหมือนกระบอกไม้ไผ่เลย <laughs> นะครับ บางครั้งเรียกว่าซอกระบอกนะครับทำโดยไม้ไผ่เป็นซอของชาวภูไทยนะครับชาวภูไทย นะบางครั้งก็เขียนว่า ชาวผู้ไทยนะครับเป็นชาวผู้ไทยทำด้วยไม้ไผ่ที่เรียกว่าไม้กุ ซอบ้างเป็นซอที่มีเสียงเบานักเรียนนะครับเป็นซอเป็นเสียงเบาบทบาทหน้าที่ของเขาก็จะร่วม กับเครื่องดนตรีชนิดอื่นๆมีเสียงไพเราะอ่อนหวานเพราะว่าเสียงเขาเบานะครับ ใช้บรรเลงประกอบการฟ้อนหรือ รำภูไทยได้นะครับบางครั้งก็เรียกฟ้อนภูไทยรำภูไทยก็ได้นะครับนักเรียนครับ เรามาฟังเสียงซอบ้างดูสิครับ นี่คือเสียงของซอบั้งนะครับคันชักกับตัวซอเนี่ยก็จะแยกออกจากกันได้นะครับจะไม่อยู่ติดกันนะ นี่คือซอบั้งเป็นเครื่องสีทางอีสานนะครับทางภูไทยของเขานะ นักเรียนจำมาให้ดีนะครับส่วนมากนักเรียนจะไม่ค่อยเคยเห็นกันนะครับ ต่อไปนะครับ คุ้นหูคุ้นตามากเลยนี่คือโปงลางเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีดำเนินทำนองนะครับนี่ ลักษณะของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นักเรียนก็คงจะเคยเห็นนะ โปงลางนี่มีลักษณะคล้ายกับระนาดนะครับแต่เขาจะไม่มีรางอยู่ข้างล่างนะครับไม่มีรางนาดอยู่ข้างล่างแต่จะแขวนในแนวดิ่งนะครับเห็นไหม โดยนำลูกระนาด ร้อยเชือกเรียงให้ขนาดลดหลั่นกันนะครับบางครั้งลูกพวกนี้เขาจะใช้ไม้หมากหาดนะครับในการทำ มีหมากหาด ทองก็มีนะครับมีหมากหาดนิลก็มีนะ โดยนำลูกเขาเรียกว่าลูกระนาดมาร้อยเรียงกันให้เกิดความลดหลั่นตามระดับเสียงนะครับนิยมใช้ โดยบางครั้งก็ตีสองคนบางทีก็ตีคนเดียวนะครับ ส่วนมากแล้วเขาจะให้ดูสนุกก็จะเล่นกันสองคนมาเล่นกันสองคนนะครับ คนที่ตีอีกคนหนึ่งก็เรียกว่าคนเสพนะหรือคนเสิร์ฟก็แล้วแต่นะครับเพราะนั้น เล่นสองคนนี่ก็จะสร้างความสนุกสนานอีกแบบหนึ่งนะครับบทบาทของเขาก็ใช้ บรรเลงร่วมกับวงดนตรีต่างๆสร้างความสนุกสนานโดยเฉพาะเป็นวงโปงลาง แต่เรียนครับ ดูสิดูการเดี่ยวโปงลางของเขานะครับดูอันนี้เล่นคนเดียวก็เรียกว่าเดี่ยวนะฮะ ครับในลักษณะกันไม้ของเขาก็จะต่างกับระนาดที่นึงนะครับนี่การถือไม้ดูนะครับลักษณะ เป็น เครื่องดนตรีที่ประเภทตีดำเนินทำนองของอีสานเขาคือโป่งลางนะครับ สุดท้ายนะครับก็เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่านะฮะนี่ เครื่องเป่าของทางอีสานเขาแคนครับแคน เป็นเครื่องดนตรีที่ทำมาจากไม้ซางขนาดต่างๆนะครับนำมาประกอบเข้ากันเป็นตัวแคนนะ ลิ้นของเขาจะมีลิ้นด้วยนะครับลิ้นก็ทำด้วยโลหะนะครับเป็นลิ้นทองลิ้นเงินลิ้นคู่ลิ้นเดียวเนี่ยอยู่ข้างในนะครับ เสียงของแคนเกิดจากการเป่าลมผ่านไปอย่างลำไม้เป็นลูกแคนนะครับเป็นกาวบางครั้งก็ดูดก็มีเสียงดังเหมือนกันนะครับ นะตรงนี้นะช่องเป่าเขานะครับตรงนี้เรียกว่าเต้าแคนนะเต้าแคนนะครับนี่เป่าตรงนี้นักเรียนทั้งเป่าทั้งดูดเลยนะ แคนนี่เป็นเครื่องมือที่พิเศษมากเลยนะครับฝรั่งนี่ชอบมากนะ ไหนลองฟังดูสิ สนุกสนานนะครับในนี้ก็เราไล่ลำเพลินนะครับ เห็นไหมครับเครื่องดนตรีทางอีสานเรามีความสนุกสนานและก็น่า บรรเลงอย่างยิ่งเลยน่าฟังด้วยนะครับบางคนหัดเล่นยากเหลือเกินนะครับแต่การซ้อมการฝึกอยู่เสมอนี่ก็จะทำให้เราสามารถเล่นได้บรรเลงได้นะครับ เห็นไหมครับนี่ ทั้งการเป่าการดูดเลยนะครับแคนมีแคน3แคน4แคน5แคน6แคน7แคน8นะแคน9แล้วแต่จำนวนลูกแคนที่อยู่ในตัวแคนนะครับ แคนนิยมบรรเลงประกอบการขับร้องหรือร่วมกับวงโปงลางนะครับเป็นเครื่องดนตรีที่เป็นสัญลักษณ์ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยทีเดียวนะครับนี่เห็นไหม ครับวันนี้คุณครูก็มี ความรู้ครับเกี่ยวกับเครื่องดนตรีทางภาคอีสานของเรามาฝากกันนะครับก็ขอให้พวกเรานั้นมีความสุขมากเลยนะครับจากการเรียนในครั้งนี้นะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เตรียมตัวสอบด้วยนะครับนักเรียนครับแล้วตรงนี้ก็มีใบงานด้วยนะ หลังจากนี้ก็ทำใบงานกันไม่ยากนักเรียนครับ ไม่ยากเลย อยากให้พวกเรานั้นได้ตั้งอกตั้งใจทำงานแต่ละชิ้นนั้นมีความหมายมากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ครูเอกวิทย์ก็ต้องขอลาพวกเราไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขมากครับ สวัสดีครับ